ขอต้อนรับนะครับพี่น้องนะครับทุกหม่องบอนทุกชมรมทุกทีมงานน้ำกันนะครับผม อยู่กับผมนะครับกับช่องพุ่มผู้จองดำสิ่งนะครับผม มาติดตามนะครับเจ้าตัวแรงของเฮานะครับ FR 210นะครับแม็กทอกนะครับทีมงาน NTD นะครับผมมื้อนี้นะครับบ่ได้ไปแลนงานน้ำหมู่เด้อครับ ได้สอบถามทางหัวหน้าทีมงานว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเฟืองถ่ายนะครับผมก็เลยออกมาติดตามนะครับ ออกมาติดตามนะครับว่าอยู่อูใดนะครับผม มาฮอดแล้วนะครับ อยู่อูสางยันนะครับพี่น้องอยู่อูสางยันอยู่แถวๆนะครับ ออกจากโรงพยาบาล50พรรษานะครับออกมานะครับผม ไปเบิ่งนะครับ ว่าอาการเป็นจังไดนะครับผม แต่ว่าได้ทำการเช็คเบิ่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับ ผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มันค่ำนะครับผม ว่าอาการเป็นจังไดนะครับ รู้สึกว่านะครับในเรื่องของเฟืองถ่ายนะครับผม สุดก่อนก็เป็นคือกันนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอาการหนักบ่นะครับเทื่อนี้นะครับถ้าก่อนนั้นก็บ่หนักนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดนะครับผม ว่าเกิดด้วยสาเหตุหยังนะครับ
นี่นะครับมันเสีย
แล้วเหรอบ่ครับช่าง
แล้วนะครับเดี๋ยว
นะครับช่างว่าแล้วแล้วครับนี่ครับ นี่คือ
สิ้นในหมูครับ
สิ้นเดือยหมูนะครับ มันสึกบ่
มันเตะแม่นครับมันซื้อตามสภาพมันนะครับ
มันสึกนะครับทางช่างว่ามันสึกนะครับช่างเพิ่นก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ผมออกมาจากออฟฟิศซ่านะครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังแล้วก็แล้วนะครับ นี่ครับจุดนี้ครับ ที่มันออกนะครับผม บ่แม่นว่าเก่าหรือใหม่นะครับรถใส่งานคู่มือครับพี่น้องรถใส่งานคู่มือนะครับ มันก็มีการสึกหรอเป็นธรรมดานะครับ โดยเฉพาะตัวแรงของเขานี่นะครับ คือบ่ได้จอดนะครับ บ่ได้จอดครับพี่น้อง อูเพิ่นนะครับทีมงานเพิ่นก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง อูเพิ่นทีมงานเพิ่นก็หลายนะครับ พี่น้องนะครับ ทีมงานนะครับรถบรรทุกน้ำกัน หรือรถน้อยรถใหญ่นะครับ มีปัญหานะครับ แวะมาหาเพิ่นได้นะครับ ผมแวะมาหาเพิ่นได้นะครับ อูเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ในโซน ออกมาน่าจะเป็นโซนแถวบ้านบักหมี่เด้อพี่น้อง อูเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่นำกันอยู่ครับผม ก็ได้จบลงไปนะครับสำหรับปัญหานะครับ เกี่ยวกับน้ำมันออกนะครับ เคยมาแวะมาหาเพิ่นนะครับ หลายปีอยู่ครับ พี่ไก่ก็มาอยู่ครับ พี่ไก่ก็มาอยู่ครับ รายละเอียดนะครับผม สำหรับนะครับเบอร์ติดต่อนะครับร้านช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ พี่น้องไว้ท้ายคลิปนะครับผมมาบ่ทันนะครับ มาบ่ทันขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดนะครับผม แต่ว่างานก็เรียบร้อยแล้วล่ะครับ งานก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม น้ำมันคืนน้ำมันเปียกหมดนะครับ เต็มคัสซีเต็มดั้มนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็รวดเร็วทันใจอยู่ครับ ให้เพิ่นจัดการให้นะครับบ่ได้สอบถามเพิ่นว่าได้เติมน้ำมันเฟืองท้ายลงไปอีกบ่นะครับบ่ได้สอบถามเพิ่นทั้งพี่นะครับเพิ่นก็มีกะเฮ็ดคือกันนะครับเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างอยู่ครับ เครื่องเพิ่นก็เฮ็ดนะครับผมรวมไปถึงคาดนะครับคาดเฟืองถอกเฟืองท้ายเฮ็ดหมดครับอยู่นี่ครับ นี่ก็ทำการรื้อนะครับทำการรื้อนะครับ ไอ้หัวการ์ตูนบ่ครับรุ่นนี้บ่แน่ใจนะครับก็มีการรื้อนะครับน่าจะเฮ็ดเครื่องนะครับคันนี้น่าจะเฮ็ดเครื่องนะครับร้อยบ่แน่ใจว่า130หรือ150นะครับไอ้หัวการ์ตูนตาหวานครับอ๋อเป็นตาหวานนี่ครับน่าจะ130นะครับน่าจะเป็น130นะครับก็มีหลายอย่างอยู่นะครับในเพิ่นเฮ็ดนะครับเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ในอู่เพิ่นนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสอนะครับราคานะครับราคาไว้ใจได้นะครับ สอบถามนะครับ สอบถามเพิ่นราคานี่คือคนบ้านเดียวกันนะครับจั่งใดก็เว้ากันได้ครับพี่น้องเว้าง่ายๆซะเว้ากันได้นะครับผมเว้ากันได้นะครับ เดี๋ยวจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ทิ้งท้ายนะครับผม เบอร์ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับ พี่น้องได้โทรนะครับ สอบถามนะครับ สอบถามรายละเอียดของเพิ่นนะครับ ว่าซ่อมแนวนั้นได้จั่งใดซ่อมได้บ่นะครับเฮ็ดได้บ่รถไหลบ่นะครับ ให้พี่น้องโทรมาสอบถามนะครับ สอบถามเอานะครับบ่ไกลนะครับในโซนอุบลของเรานะครับ โซนนี้นะครับรถก็แล่นหลายอยู่ครับแล่นหลายนะครับโซนแถวบ้านบักมี่บ้านกระโสบนี่ครับรถแล่นหลายอยู่ครับพี่น้อง รถแล่นหลาย เดี๋ยวออกจากนะครับร้านช่างยันนะครับ ผมจะไปติดตามนะครับหน้างานของทีมงานอุบล NTD นะครับพี่น้องมื้อนี้งานนะครับก็มีหลายอยู่ครับ มีหลาย แต่ว่ารถมันบ่พร้อมนะครับ ขาดนะครับ ไปคันหนึ่งนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ ทีมงานก็จะขึ้นมาอีกคันหนึ่งนะครับ ว่างเว้นนะครับ จากการเลี้ยงงอกเลี้ยงงัวนะครับ ก็จะเข้ามาประจำการนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองของเฮานะครับมื้อเช้านะครับบ่ได้ไปนำเพิ่นเด้อพี่น้องบ่ได้ไปนำเพิ่นนะครับ เพิ่นไปส่งหินนะครับ พอดีเวลานะครับมันบ่เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งหน้างานนะครับผม ไอ้ช่างมีเบอร์บ่
086 ครับ
ช่างบอกว่านะครับ เบอร์ช่างนะครับ 086
883
883
7840 ครับ
7840 นะครับ
ช่างยัน
ช่างยันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องนะครับมีปัญหานะครับ อย่าลืมนะครับ โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับ รายละเอียดนะครับ อยู่ในโซนนะครับ ย้ำอยู่ในโซนโรงพยาบาล 50 พรรษาพี่น้อง ในโซนนะครับ โรงพยาบาล 50 พรรษานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมนำกันนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับ สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นแรงเอิกแรงใจให้ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกพื้นที่เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งพี่น้องทั้งเวียดนามนำกันแน่นะครับ ทั้งมาเลเซียนำกันแน่ ทั้งอินโดนีเซียนำกันแน่นะครับ รวมไปถึงนะครับ พี่น้องทั้งกัมพูชาพม่านะครับ ที่เข้ามาเบิ่งและติดตามนะครับ ช่องภูมิภูจองดั้มซิ่งนะครับผม จั่งใดก็เป็นแรงเอิกแรงใจให้ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกชมรมทุกทีมงานกันแล้วกัน ไปแล้วครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ